สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เข้า เกมเศรษฐีนะครับ ก็ ที่ผมทำคลิปนี้ออกมาก็ อยากอยากจะขายนะฮะอยากจะขาย ไอดีนี้นะครับ ผมรีเสียงแป๊บนึง ผมอยากขาย ไอ ดี นี้นะครับ เพราะผมไม่เล่นแล้ว เสียดาย เติมไปหลายบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เฟซผมไว้ให้นะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกัน นะครับ เรารอแป๊บนึง ได้แล้ว นี่มาดูตัวผมนะครับ ตอนนี้ผมใช้เกรด S อยู่นะครับ เวลสิบห้านะครับ เพราะว่า ทำไมถึงถึงเวลสิบห้าเอง ก็เพราะว่า มัน อัพยากมากครับ เอามา อ้าว ผมได้เพชรสามร้อยเพชรครับ ได้โคหอ โคโค่ไง เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูกิจกรรมนะที่มามานะครับนี่ กิจกรรมนี้ครับ ผมได้นี้นี้ นี้ครับ กิจกรรมนี้ครับ มาดูกัน ต้องผมอ่านไม่ชัดหน่อยครับเดี๋ยวผมอ่าน ทีมงานได้ทำการแจกรางวัลให้กับผู้เล่นท่านที่เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อผมว่าแล้วทำไมผมผมยังไม่ได้ อือหือ นี่นะครับ ตัวผม เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการ์ดนะการ์ดอันน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผม อัปเกรด อัปเกรดเกรด S ไปหมดเลยนะครับ ที่แรกมีเยอะอยู่ครับ ที่แรกมีสองร้อยเต็มเลย แต่ผม เอามาอัปเกรดเกรด S นะครับ ก็ได้แค่เวลสิบห้าหมด ไปเป็นกี่แสนแล้วไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับตัว เวล เวลทั้งหมดของผมเวลยี่สิบสามครับ นี่ตรงนี้ครับเวลยี่สิบสาม อืมมาเปิดหน้าแรกก่อน เดี๋ยวมาดูที่เครื่องรางนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันที่ได้มีเยอะเหมือนกัน อัปเกรด เสียไปกับ กระจกเนี่ยครับ เนี่ย ผมเสียมันไปหลายบาทมาก แต่แตกหมดเลยไม่สำเร็จหมดเลย เซ็งจริง นี่นะครับ มาดูลูกลูกลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋าผมมี นี่ครับลูกเต๋า ลูกเต๋าผมมีอันนี้ไอ้นะครับ อัปเกรดเต็มสูงสุดแล้วนะครับ การ์ดพิเศษ แพนด้ามานะ คืออะไรเนี่ย ผมลองเข้าดูหน่อยดิ นี่ไง ตัวนี้มาใหม่ ส่วนลดค่าผ่านทาง นี่นะครับ ได้ส่วนลดค่าผ่านทาง ห้าสิบเอ็ด นะครับ ชนะเกมโบนัส ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบสอง นะครับ โอกาสทอง ห้าสิบสี่ ค่าก่อสร้าง สี่สิบสอง การควบคุมเต่า หกสิบสี่ และการส่วนลดซื้อต่อ หกสิบห้า นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ลูกบาศก์ นี่ นี่ก็ลูกบาศก์มาใหม่นะครับ เพิ่งอัปเกรดใหม่ นะครับ ของรางวัลพิเศษที่จะได้นะครับ ก็คือ แพนด้า นานะเกรด เอส นะครับ แล้วก็จี้เครื่องรางตุ๊กตาหมีของนาน่าเกรด เอส นะครับ แล้วก็ จี้เครื่องรางหมวกของนักแข่งหน้า S นะครับ เกรด S แล้วก็น้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ เกรด S แล้วก็ทอง ห้าแสน โอ้โห เพชรอีกห้าร้อย ถือว่าดีมาก แล้วมันจะได้ยังไง งั้นผมดูก่อน เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึงนะ มันไม่มีบอก แล้วผมจะรู้ได้ไงนะนี่ นี่นะครับก็เป็นตัวผม ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาทางเฟซผมได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ